ไอ เอ็น สิบหก นะครับคือซีรีส์ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อการจัดการพื้นที่ภายในอย่างชาญฉลาดนะครับซึ่งจะช่วยเชื่อมต่อและสร้างสมดุลระหว่างพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวมได้อย่างลงตัวครับประตูบานเลื่อนรางแขวนหรือ Hanging Door สำหรับการแบ่งพื้นที่แบบเลื่อนเปิดปิดได้ ประตูสวิงภายในหรือว่า Swing Door สำหรับห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ฉากกั้นภายในหรือว่า Fixed Divider สำหรับแบ่งพื้นที่โดยยังคงความโปร่งโล่ง สวัสดีครับ ผมณัฐกิจจริตนะครับ และก็ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ TOSTEM เติมเต็มเรื่องบ้านครับ ถ้าถามว่ายุคนี้นะครับ อะไรคือความท้าทายของการมีครอบครัว ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะตอบว่าการมีเวลาให้กันใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ บางครอบครัวเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแท้ๆนะครับ แต่ว่าการจะหาเวลามาพูดคุยกันเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย ต่างคนต่างใช้เวลาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องส่วนตัวของตัวเอง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพื้นที่ภายในบ้านนะครับที่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดด้วยประตูและก็ฉากกั้นจาก Interior Series ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับ พร้อมทั้งสามารถปรับเลือกได้ตามความต้องการของแต่ละครอบครัวเลยครับ ซึ่งจะช่วยเชื่อมต่อและสร้างสมดุลระหว่างพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวมได้อย่างลงตัวแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นนะครับ ผมอยากชวนให้ทุกท่านเนี่ยมาคิดถึงความท้าทายในการออกแบบพื้นที่บ้านในยุคปัจจุบันกันก่อนครับ ในอดีตนะครับครอบครัวคนไทยเนี่ยมักจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมครับเมื่อสร้างบ้านเนี่ยเราก็มักจะสร้างบ้านให้ใหญ่ตามไปด้วยเนาะดังนั้นการจัดสรรพื้นที่การใช้งานการแบ่งสัดส่วนระหว่างพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ส่วนรวมเนี่ยครับมันเลยทำได้ง่ายเพราะว่าเรามีพื้นที่เพียงพอครับยกตัวอย่างนะครับสำหรับบางบ้านเนี่ยมีห้องโถงขนาดใหญ่สำหรับนั่งเล่นดูทีวีใช่ไหมครับและยังสามารถมีห้องทานข้าวแยกส่วนได้อีกด้วยทำให้กลิ่นอาหารเนี่ยไม่ได้รบกวนพื้นที่พักผ่อนนะครับหรือว่าบางบ้านเนี่ยมีห้องหนังสือด้วยนะครับสำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่อาจจะต้องการมุมสงบอะไรแบบนี้ครับแต่ในปัจจุบันนะครับแนวโน้มการอยู่อาศัยของครอบครัวคนไทยเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่าการอยู่เป็นครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยมีมากขึ้นเลยนะครับนอกจากจะมีข้อจำกัดด้านพื้นที่แล้วยังมีข้อจำกัดเรื่องปัจจัยเรื่องราคาบ้านหรือว่าราคาที่ดินที่สูงขึ้นนะครับอาจจะทำให้หลายครอบครัวเนี่ยหันกลับมาเลือกสร้างบ้านที่มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้นแทนซึ่งทำให้การแบ่งพื้นที่เป็นเรื่องยากนะครับด้วยเหตุผลนี้หลายๆครอบครัวก็เลยอาจจะเลือกวิธีการดีไซน์แบบ Open Plan นะครับซึ่งเป็นการเชื่อมต่อทุกส่วนเข้าด้วยกันนะครับหากมีการแบ่งห้องย่อยเนี่ยก็อาจจะทำให้ห้องเนี่ยรู้สึกคับแคบหรือว่าอึดอัดดังนั้นโซฟานั่งเล่นหรือว่าโต๊ะทานอาหารหรือว่าชั้นวางหนังสือเนี่ยจึงมักจะถูกจัดรวมอยู่ในสเปซเดียวกันทั้งหมดครับดังนั้นนะครับความท้าทายสำคัญของการสร้างบ้านในยุคนี้คือการทำอย่างไรให้บ้านเนี่ยสามารถมีทั้งพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมได้อย่างสมดุลแล้วก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงเวลาครับและนี่คือโจทย์ที่ ไอ เอ็น สิบหก เข้ามาช่วยแก้ปัญหาครับ ไอ เอ็น สิบหก นะครับคือซีรีส์ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อการจัดการพื้นที่ภายในอย่างชาญฉลาดนะครับโดยดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัยแต่ว่าใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นมาพร้อมกับสามผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ ประตูบานเลื่อนรางแขวนหรือ Hanging Door สำหรับการแบ่งพื้นที่แบบเลื่อนเปิดปิดได้ ประตูสวิงภายในหรือว่า Swing Door สำหรับห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ฉากกั้นภายในหรือว่า Fixed Divider สำหรับแบ่งพื้นที่โดยยังคงความโปร่งโล่ง ทั้ง สาม ผลิตภัณฑ์นะครับมาพร้อมกับสีกรอบที่มีให้เลือกถึง ห้า สีเลยนะครับ ได้แก่ Natural White Shine Gray Autumn Brown Dusk Gray และ Natural Black ครับ จึงสามารถเข้ากับทุกสไตล์การแต่งบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์น มินิมอล หรือว่าแบบร่วมสมัยเลยครับ ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละผลิตภัณฑ์กันดีกว่าครับ ครับ ผลิตภัณฑ์แรกนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักกันก็คือประตูบานเลื่อนรางแขวนจาก TOSTEM นะครับหรือว่า Hanging Door ซึ่งเป็นประตูบานเลื่อนที่แขวนมาจากด้านบนอย่างที่เห็นนะครับผม ตัวประตูนะครับมีดีไซน์ที่เรียบหรูสามารถปรับใช้งานกับหลากหลายพื้นที่ในบ้านได้ครับ ที่สำคัญนะครับไม่มีรางที่พื้นทำให้การเดินผ่านเนี่ยสะดวกไร้การสะดุด และมีลูกล้อนะครับประคองจากด้านล่างช่วยลดการแกว่งของหน้าบานที่ขณะเลื่อนด้วยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของประตูบานนี้นะครับก็คือดีไซน์โปรไฟล์แบบครบชุดนะครับซึ่งโปรไฟล์แนวตั้งแล้วก็มือจับเนี่ยมีขนาดเพียงแค่ สิบหก มิลเองนะครับซึ่งช่วยสร้างความกลมกลืน และก็ความหรูหราให้กับในทุกๆรายละเอียดของประตูบานนี้ครับมาดูที่รายละเอียดที่เล็กลงมาบ้างนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยประตูบานนี้ไม่มีทั้งสกรูหรือว่าฝาครอบให้เห็นเลยนะครับฮาร์ดแวร์ทุกอย่างเนี่ยถูกซ่อนอย่างแนบเนียนคือมันรู้สึกทั้งสะอาดตาแล้วก็ทันสมัย มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะครับทำให้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นคงครับประตูบานนี้นะครับเลื่อนเปิดปิดได้แบบสะดวกสบายด้วยระบบ Soft Close นะครับ พร้อมออปชันเสริมการเคลื่อนไหวแบบ Telescopic Motion นะครับที่เชื่อมต่อและเปิดปิดได้อย่างราบรื่นนะครับปรับเข้ากับพื้นที่ได้อย่างไร้รอยต่อครับ ถอยกลับมาดูภาพกว้างกันอีกสักนิดนึงนะครับกรอบบานเนี่ยรองรับความกว้างสูงสุดถึง หนึ่งจุดสอง เมตรเลยนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยคือความสูงสุทธิต่อบานนะครับแล้วก็เรายังมีให้เลือกเนี่ยให้ผสมผสานกันตั้งแต่ หนึ่ง บานจนถึง หก บานด้วยกัน จึงทำให้สามารถปรับใช้ได้กับทั้งพื้นที่ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับรวมไปถึงพื้นที่ขนาดใหญ่โอโถงเราก็สามารถทำให้เข้ากับบ้านได้ครับ นอกจากความสวยงามแล้วนะครับประตูแขวนเนี่ยยังมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมากนะครับคุณเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ตามต้องการเลยครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเช่นว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยอยากแบ่งพื้นที่ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องทานข้าวคุณเนี่ยสามารถแบ่งกันได้โดยที่ยังมองเห็นกันผ่านกระจกใสตรงกลางนะครับหรือว่าอยากจะเปิดขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันครับผลิตภัณฑ์ต่อมานะครับคือประตูสวิงภายในหรือว่า Swing Door ที่มีดีไซน์มินิมอลผสานกับความเรียบหรูและก็การเปิดปิดที่นุ่มนวลนะครับ เช่นเดียวกับประตูบานเลื่อนเมื่อสักครู่นะครับประตูบานสวิงเนี้ยก็มีดีไซน์โปรไฟล์ สิบหก มิลเหมือนกันสวยงามไร้รอยต่อไม่มีสกรูหรือว่าฝาครอบให้เห็นเช่นเดียวกันครับ มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์แบบซ่อนตัวให้ทั้งความสวยงามและการทำงานที่ราบรื่นครับ เปิดปิดได้แบบนุ่มนวลด้วยระบบ Soft Close นะครับและแน่นอนว่าแข็งแรงด้วยการผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงแต่น้ำหนักเบาเช่นเดียวกันครับประตูสวิงรุ่นนี้นะครับรองรับขนาดความกว้างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับแล้วก็ความสูงสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ สาม เมตรนะครับทำให้สามารถใช้งานได้แทบกับทุกพื้นที่ในบ้านเลยนะครับอาจจะมีคำถามนะครับสำหรับพื้นที่ในบ้านที่มีความสูงมากกว่า สาม เมตร เราจะทำยังไงนะครับจริงๆแล้ว TOSTEM เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับบานสวิงแล้วก็บาน fix อยู่ด้านบนนะครับทำให้เราสามารถตอบโจทย์ได้กับพื้นที่แทบทุกพื้นที่ในบ้านเลยครับสำหรับบ้านไหนนะครับที่ต้องการประตูสวิงแบบใสเพื่อให้เกิดการมองเห็นภายในได้นะครับหรือว่าอาจจะต้องการความปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับการเชื่อมระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนลูกนะครับการเลือกใช้ประตูรุ่นนี้นะครับก็จะช่วยตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยครับ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ Fixed Divider นะครับหรือว่าฉากกั้นภายในซึ่งเป็นโซลูชันสำหรับการแบ่งพื้นที่ภายในที่ทันสมัยและก็ยืดหยุ่นครับเช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์อื่นในซีรีส์นะครับฉากกั้นนี้มีโปรไฟล์แนวตั้งทั้งหมดในขนาด สิบหก มิลนะครับเพื่อความสอดคล้องในภาพรวมดีไซน์ที่สะอาดตาไม่มีสกรูหรือว่าฝาครอบให้เห็นครับอีกหนึ่งสิ่งที่อยากแนะนำนะครับเราสามารถเลือกวิธีการติดตั้งเข้ากับโครงสร้างบ้านเนี่ยได้สามแบบด้วยกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะครับแบบแรกคือการติดตั้งแบบโครงสร้างสี่ด้านนะครับเพื่อเป็นช่องแสงระหว่างห้องแบบที่สองนะครับคือการติดตั้งเพียงแค่สามด้านเพื่อให้กลายเป็นแค่ฉากกั้นพื้นที่นะครับและแบบสุดท้ายอันนี้น่าสนใจนะครับติดเพียงแค่สองด้านบนกับล่างเพื่อสร้างบรรยากาศในพื้นที่นะครับ ฉากกั้นรุ่นนี้นะครับสามารถรองรับขนาดความกว้างสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตรนะครับแล้วก็ความสูงสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรทำให้คุณเนี่ยสามารถแบ่งพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างสวยงามครับเหมาะสำหรับการแบ่งพื้นที่ภายในบ้านนะครับโดยที่ไม่ต้องสร้างผนังถาวรนะครับทำให้ยังคงความโปร่งโล่งแต่มีการแบ่งโซนอย่างชัดเจนนะครับยกตัวอย่างนะครับการแบ่งมุมทำงานของคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามุมนั่งเล่นของลูกๆนะครับซึ่งทำให้ทั้งสองโซนเนี่ยยังสามารถมองเห็นกันได้ผ่านกระจกใสครับนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมในรุ่นให้เลือกใช้ตกแต่งบานตามสไตล์ของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอย่างแรกนะครับคิ้วตกแต่งอลูมิเนียมโปรไฟล์ขนาด สิบหก มิลนะครับสำหรับติดตั้งบนกระจกทั้งสองด้านเพื่อสร้างลวดลายบนกระจกนะครับแล้วก็ช่วยแต่งเติมบรรยากาศของแต่ละพื้นที่ครับและอุปกรณ์เสริมอย่างที่สองนะครับก็คือคิ้วแบ่งกระจกครับเช่นกันเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ขนาด สิบหก มิลเหมือนกันเอาไว้ใช้สำหรับแบ่งกระจกบนหน้าบานสามารถแบ่งได้เป็นสองชิ้นหรือมากกว่าเลยนะครับ รองรับการใช้กระจกต่างชนิดบานนะครับเพื่อประโยชน์การใช้สอยแล้วก็บรรยากาศที่แตกต่างกันตามที่ต้องการครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้รู้จักกับทั้งสามผลิตภัณฑ์ในซีรีส์ ไอ เอ็น สิบหก แล้วนะครับผมขออนุญาตสรุปข้อดีของซีรีส์นี้นะครับที่จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ในครอบครัวกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือการตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งานของพื้นที่ภายในบ้านนะครับเพราะว่าซีรีส์ ไอ เอ็น สิบหก เนี่ยมีให้เลือกถึงสามแบบเลยนะครับ แบบบานแขวนที่ใช้งานแบบเลื่อนเปิดปิด แบบบานสวิง และฉากกั้น คุณจึงสามารถเลือกติดตั้งให้สอดคล้องกับความต้องการได้ในทุกพื้นที่ในบ้านเลยครับอย่างที่สองนะครับดีไซน์ทันสมัยเข้ากับการตกแต่งที่หลากหลายนะครับด้วยโปรไฟล์ขนาด สิบหก มิลที่ทำให้เรียบหรูไร้รอยต่อและมีให้เลือกถึงห้าสีครับ ทำให้สามารถเข้ากับทุกสไตล์การตกแต่งบ้านได้เลยครับที่สำคัญนะครับใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีเสียงขณะเปิดปิด ทุกผลิตภัณฑ์ได้รับการออกแบบให้ทำงานได้เงียบและนุ่มนวลไม่รบกวนบรรยากาศในบ้านที่สำคัญนะครับแข็งแรงทนทานแต่มีน้ำหนักเบาผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงให้ทั้งความทนทานในการใช้งานและความสะดวกในการเปิดปิดครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการออกแบบพื้นที่ภายในด้วย ไอ เอ็น สิบหก ผลิตภัณฑ์ Interior Series สามารถช่วยเชื่อมต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวผ่านการสร้างสมดุลระหว่างพื้นที่ส่วนรวมนะครับและก็พื้นที่ส่วนตัวได้ยังไงบ้างถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการปรับปรุงพื้นที่ภายในบ้านให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่นะครับเชิญชวนนะครับลองแวะมาชมผลิตภัณฑ์จริงได้นะครับที่ TOSTEM Flagship Showroom ที่ Crystal Design Center อาคาร ดี นะครับพบกันได้ทุกวันตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่มครับหวังว่า อี พี นี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆบ้านเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตาม TOSTEM เติมเต็มเรื่องบ้านกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ